สวัสดีครับ เที่ยวสบายใจกับ mr.bow พามาอีกแล้วครับ วันนี้มาเที่ยวสไตล์วัยรุ่นครับ พาแว้น แว้นไปตามทางนะครับ ระหว่างเส้นอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วสนุกไปด้วยกันครับผม บางบางช่วงบางตอนก็อาจจะมีการตัดต่อนะครับผม เพราะว่า ระยะทางค่อนข้างไกล ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูในจุดเน้นๆ มากกว่านะครับ โอ้โห เมื่อกี้มีคนเมา โอ้โห นี่คือประสบการณ์ล้วนๆนะครับ สิ่งที่ผมแผ่เผยแผ่นี่คือจะมีเป็นสิ่งประสบการณ์แล้วก็ชีวิตประจำวัน ของคน ที่ ผมรับรองไม่มีใครมาเข้าถึงขนาดนี้ครับ คลิปวิดีโออาจจะสั้น แต่ว่าใจความสำคัญมีเยอะครับผม ฝากติดตามกับเที่ยวสบายใจ ไปกับ mr.bow ด้วยครับ หรือว่าพิมพ์ง่ายๆว่าพิมพ์ว่า พากรเพชรพ่วง ท่านก็จะเข้าถึงได้แล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ อ่าเดี๋ยวขอตัดภาพสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารถเยอะ เอาละครับ เมื่อกี้เจอสี่แยกไฟแดงแล้วครับ ก็เลย ไม่ไม่อยากถ่ายว่าติดไฟแดงมันก็จะจืดชืดไปคราวนี้มาเจอกันต่อไปครับ สองข้างทางก็จะเป็นร้านอาหารแล้วเป็นร้านขายเหล้า เบียร์บุหรี่นะครับ อันนี้จะเป็นร้านเปิดใหม่ โอ้ คนค่อนข้างเยอะ การตอบรับค่อนข้างดี เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวตลาด เขาเรียกว่าตลาดบ้านโนนทัน น่าจะโนนทันนะครับถ้าจำไม่ผิด ถ้าใครอยู่ขอนแก่นน่าจะรู้จักดีนะครับ ตลาดบ้านโนนทันขึ้นมาจาก เอ่อ บึงแก่นนคร เข้ามาหน้าบ้านโนนทันน่าจะโอเค รู้จักกัน เดี๋ยวผมขอตัดอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปโผล่อีกทีนึงคือไปเจอที่ ไปเจอกันอยู่ที่ตลาดเลยนะครับผม เอาละครับ ผมจะพามาตลาดบ้านโนนทันนะครับ ตอนนี้ถึงที่ตลาดบ้านโนนทันแล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพามาชม ตลาดบ้านโนนทันครับ นี่ครับบรรยากาศ พามาซื้อปลาทูครับ ครับ นี่นะครับตลาดบ้านดอนทันครับผม จะมีพวกผัก ต่างๆนานาครับ มีในเกาหลีนะครับ เป็นลานจอดรถนะครับถ้าใครคนขอนแก่นก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ วันนี้ที่มาซื้อปลาทูมาซื้อให้แมวครับ <laughs> ขี้ขู่ดีไหมครับ เอาละครับ ขอจบ ทริปนี้ด้วยด้วยภาพบรรยากาศตลาดนะครับ โอเคนะครับ